พี่ปูบอกว่าดีนะอาจารย์
โอ้
ปู่ไม่ให้อาจารย์เคี้ยวหมากพลู
โห
อันนี้คือการต่อรองอะพี่ปูต่อรองกับปู่ไว้ <laughs> ถ้าไม่ต่อรองนะได้เคี้ยวแน่นอนพี่ปู
โอ้จริงๆ
<laughs>
ต่อเลยต่อไว้ต่อรองตั้งแต่เด็กเลย
<laughs>
เอาเป็นว่าแบบว่าตั้งแต่นั่งสมาธินั่งกรรมฐานมาตั้งแต่ประมาณ 4-5 ขวบ
ครับ
ก็พอมารู้เรื่องอีกทีว่า เหมือนแม่จามอ่ะเนาะท่านมาท่านก็บอกว่าเดี๋ยวภายภาคหน้าเนี่ยก็คือแบบว่า
ครับ
จะต้องให้ท่านลงหรือว่าต้องให้ปู่ลงอะไรแบบเนี้ยเพื่อเหมือนโตอ่ะ
ครับ ใช้กายสังขารสร้างบุญ
ใช่เหมือนเวลาโตแล้วอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ก็เลยมีการต่อรองกับปู่ตั้งแต่เด็กๆเลย
<laughs>
ตั้งแต่เรียนแบบป.5 ป.6 เลยว่าแบบว่า ถ้าปู่หรือเทวดาองค์ไหนมาลงอะห้ามเคี้ยวหมาก
โอ้แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะอาจารย์ห้ามแบบทำให้ร่างกายเรามีเลือดหรือแสด่งอภินิหารอะไรใช่ไหม
<laughs> ใช ใช่ใช่ห้ามหมดเลย
อืม <laughs>
คือ อาจารย์ห้ามปู่หมดเลยคือขอปู่หมดเลยว่าหนึ่งห้ามเคี้ยวหมาก
ครับ
ห้ามแสดงอภินิหารอิทธิฤทธิ์เหยียบตึงตังหรือว่าแบบ
เอาเหล็กมาเสียบหรืออะไรแบบเนี้ยอาจารย์
เออใช่ที่เหมือนวัดแขกที่เอาเหล็กมาเสียบเอาอะไรมาอย่างเงี้ยมาแทงปากมะม่วงมะนงมะนาวอะไรคือไม่เอาเลย
วัด ครับ
คือขอเลยแต่ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้อย่าง มีพระแม่กาลีเนาะ
ครับ
ท่านก็เคยลงอาจารย์นั่นแหละแล้วแบบว่าตอนนั้นไม่มีข้อตกลง
อืม
แล้วคืออาวุธอ่ะคือมีกิจ
อ่า
คือเราจะมีแบบว่าพวกอาวุธ
อ๋อที่แม่
เออ
เอาเลือดใช่ไหม็
ใช่ก คือที่บ้านอาจารย์ก็จะมีเศียรอยู่200-300เศียรเนาะ
ครับ
แล้วทีนี้ก็จะมีเขาเรียกสัตตาวุธหรือบรรดาอาวุธของเทวดาทั้งหลายทั้งแหล่หนุมานก็จะมีกระบองก้อนกลมๆ
ครับ
แล้วก็จะมีไม้คทาของพระพรหมแล้วก็อะไรเงี้ยของพระอินทร์ก็จะมีไม้คทาแล้วก็มีเป็นหัวช้างเอราวัณ
ครับผม
มีหัวครุฑมีอู้สพเพเหระที่จะเป็นไม้ธงไม้เท้าแบบ ตีศูนย์อะไรมีหมดเลยนะมันดงมันดอกคือมีครบเซตเปิดตำหนักมาที่ชาวบ้านชาวเมืองเขาเปิดก็ได้หมดเลยอะ
ครับ <laughs>
ถ้าทำมาหากินแบบนั้นน่ะทำมาหากินมาตั้งแต่รุ่นแม่แล้วจริงๆรุ่นแม่รุ่นยายแล้วแต่ว่าแม่อาจารย์อ่ะเขาไม่รับลูกศิษย์เลย
โอ้โห <laughs> แม่ไม่เอา <chuckles>
มีคนมาขอก็ไม่เอาแม่ก็ไม่เปิดไม่รับเลยยายก็เหมือนกันพอมันจะถึงรุ่นอาจารย์ใช่ไหมคะ ก็ไม่รับเหมือนกันนะปู่ก็บังคับบอกให้เปิดบ้านรับแขกให้เปิดตำหนักนี่ก็ไม่เอา
<chuckles>
นะก็ยังต่อรองกันอยู่แล้วทีนี้ก็คือ
<chuckles> ก็ยังต่อรองกันอยู่ชอบตรงนี้แหละ <laughs>
<clears throat>